นิยายเสียง เรื่องเล่าเรื่องสั้น นิยายรัก นิยายเรื่องสั้น เรื่องสาวใหญ่กับความรักของเธอ สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเต้ครับ ผมนั้นมีอาชีพเป็นหัวหน้าคุมคนงานทำเหมืองแร่นะครับ และผมเองก็ได้รับหน้าที่ให้มาคุมคนงานอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ห่างจากความเจริญเป็นอย่างมาก และผมเองก็มีลูกน้องอยู่หลายสิบคน ทางบริษัทก็ได้มาสร้างบ้านพักให้กับผมอยู่หลังหนึ่ง ที่อยู่ใกล้กับที่ทำงาน และบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังที่ใหญ่มาก แล้วก็มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่พักอยู่ที่บ้านหลังนี้ ด้วยงานของผมที่จะต้องออกไปดูคนงานทั้งวัน น่าจะต้องทำเอกสารส่งไปที่บริษัทอีก ผมก็เลยไม่มีเวลาจะเก็บกวาดบ้าน หรือจะทำอาหารทานเอง ผมจึงเสนอเรื่องให้ทางบริษัทนั้น ส่งแม่บ้านมาดูแลงานบ้านให้ผมสักคนหนึ่ง แต่ทางบริษัทนั้นได้บอกผมมาว่า เดี๋ยวจะส่งงบมาให้ผมหาคนในพื้นที่มาเป็นแม่บ้านดีกว่า เพราะแม่บ้านที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครอยากมาเลยสักคนหนึ่ง เมื่อรู้ว่าที่นี่มันห่างไกลจากตัวเมืองเป็นอย่างมาก ผมก็เลยไปขึ้นป้ายอยู่ที่หน้าบ้านตัวใหญ่ๆว่า เปิดรับสมัครแม่บ้านให้เงินเดือนดี และแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นวัยกลางคนแล้วได้เข้ามาสมัครงานเป็นแม่บ้านที่บ้านของผม เธอมีชื่อว่าป้าละแมครับ เป็นคนชาวเขา ป้าละแมนั้นแกดูเป็นคนซื่อๆ และมักจะชอบถามผมอยู่เสมอๆว่า วันนี้ผมจะกินอะไร แต่เวลาที่ผมบอกเมนูทั่วไปของตัวเมือง ป้าละแมกลับไม่รู้จักเลยสักเมนูหนึ่ง ผมก็เลยเสนอให้ป้าละแมทำเมนูที่ตัวเองชอบกินขึ้นมาหนึ่งอย่าง พอผมได้ลองชิมก็รู้สึกได้ว่ามันแปลกๆ และก็อร่อยดี ผมก็เลยมอบหน้าที่ให้ป้าละแม เป็นคนไปจ่ายตลาดมา แล้วค่อยทำอาหารให้ผมกิน โดยที่ผมจะไม่ใช่เป็นคนเลือกเมนูว่าจะกินอะไร แต่ผมจะให้ป้าละแมทำให้ผมกินเองเท่านั้น และในวันนี้เอง ในขณะที่ผมกลับมาจากการคุมลูกน้อง ป้าละแมก็ได้บอกว่า คุณเต้คะ วันนี้ป้าได้ทำอาหารแบบคนชาวเขา มาให้คุณเต้ได้ลองกินอีกแล้วนะคะ เชิญคุณเต้มานั่งที่โต๊ะอาหารได้เลยค่ะ ผมก็เลยเดินไปทำการเปลี่ยนชุดอยู่กับบ้าน แล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะอาหาร เมื่อป้าละแมยกอาหารมาให้ผม ผมถึงขั้นงงงๆ เพราะไอ้ที่อยู่ในจานนั้น มันจะเป็นแผ่นๆสีขาวๆ และจะมีถ้วยเล็กๆอยู่ข้างๆ ที่มีอะไรใส่อยู่ด้วย ถ้าไม่สังเกตมันก็จะคล้ายๆกับน้ำพริกเลย ผมก็เลยถามไปว่า นี่มันเรียกว่าอะไรหรือครับป้าละแม ผมดูแล้วไม่คุ้นตาผมเลย ป้าละแมยิ้มกว้างๆแล้วตอบว่า อ๋อ มันคือข้าวซอยน้อยนะคะคุณเต้ คนแถวเนี้ยเขาชอบทานกันมากๆนะคะ ส่วนถ้วยที่อยู่ข้างๆ มันก็คือน้ำพริกนั่นแหละค่ะ แต่จะต่างจากของคนในเมืองเขา เพราะน้ำพริกที่นี่เขาจะใส่ถั่วลิสงลงไปด้วย คุณเต้ลองทานทานดูสิคะ ผมก็เลยเอาน้ำพริกมาทาตรงแผ่นสีขาวๆ แล้วก็นำเข้าปาก ผมก็เลยรู้ว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ภายในใจของผมก็ยังนึกไปเลยว่า การที่ได้มาอยู่ที่นี่ มันก็ดีไปอีกแบบ เพราะเหมือนกับว่าผมได้มาเรียนรู้ในสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ผมจึงตอบไปว่า อร่อยดีเหมือนกันนะป้าละแม ผมก็เพิ่งจะกินแบบนี้เป็นครั้งแรกนี่แหละ ขอบคุณป้าละแมมากๆนะครับ ที่มีของแปลกๆ อร่อยๆ มาให้ผมทานอยู่เสมอๆ ป้าละแมก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และบอกว่า ป้าดีใจนะจ๊ะ ที่คุณเต้ชอบน่ะ งั้นเดี๋ยวป้าไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ ถ้าคุณเต้ต้องการจะเรียกใช้ป้า ก็เรียกได้ตลอดเวลานะคะ ป้าไปก่อนนะ เมื่อป้าละแมพูดจบก็เดินออกไปข้างนอก ผมก็เลยนั่งกินไปเรื่อยๆจนอิ่ม หลังจากนั้นก็ไปเตรียมตัวเพื่อจะเข้านอน เพราะว่าวันนั้นทั้งวันเลย ผมรู้สึกเหนื่อยมากๆ จนพอรุ่งเช้ามา ป้าละแมก็เอากาแฟมาให้ผมดื่ม และป้าก็สังเกตได้ว่าวันนี้ผมแต่งตัวตามปกติ เหมือนไม่ได้ออกไปไหน ป้าละแมจึงเอ่ยถาม วันนี้คุณเต้ไม่ได้ออกไปไหนเหรอคะ ถึงได้แต่งตัวแบบนี้น่ะ ผมก็เลยตอบว่า อ๋อ วันนี้ผมอยู่บ้านครับป้าละแม เดี๋ยวผมจะเตรียมเอกสาร ส่งไปให้ที่บริษัทนะครับ ว่าแต่วันนี้ป้าละแมมีอะไรให้ผมกินบ้างเหรอครับ ผมชักจะหิวหิวละ ป้าละแมจึงบอกว่า อ๋อ งั้นรอสักครู่นะคะคุณเต้ เดี๋ยวป้าจะไปเตรียมอาหารให้คุณเต้ เดี๋ยวนี้ละค่ะ แล้วป้าละแมก็เดินออกไป เตรียมอาหารให้ผม ไม่นานมากนัก ป้าละแมก็เดินกลับมาหาผม อาหารจัดรอคุณเต้อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะ เชิญคุณเต้เดินไปทานได้เลยนะคะ ผมก็ยิ้มให้ป้าละแมไป แล้วก็ลุกเดินไปที่โต๊ะอาหารในทันที เมื่อผมไปถึง ผมก็ได้พบกับเมนูแปลกๆอีกแล้ว เมื่อผมสังเกตดูมันช่างไม่คุ้นตาของผมเอาเสียเลย ผมก็เลยลองถามไปว่า ในถ้วยเนี้ยมันคืออะไรเหรอครับป้าละแม ป้าละแมจึงตอบว่า อ๋อ ในถ้วยเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำพริกมะเขือส้มนะคะ กลิ่นมันก็จะหอมๆ เพราะว่าใส่ผักชีลงไปด้วย ส่วนอีกถ้วยหนึ่งมีชื่อว่าผัดยอดผัก ผัดยอดฝักแมว ใส่หมูนะคะ คุณเต้ลองลองกินดูสิคะ ผมก็เลยบอกไปว่า มีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลย งั้นผมจะลองกินดูนะคะป้าละแม และแล้วผมก็ได้ลองกินเมนูแปลกๆอีกครั้งหนึ่ง และมันก็ทำให้ผมรู้ว่าอาหารแต่ละพื้นที่มันมีความแตกต่างกันออกไป แต่มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเอง แต่เรื่องของความอร่อยมันก็ไม่เคยแพ้กันเลย ในขณะที่ผมกำลังจะกินอยู่นั้น ผมก็สังเกตได้ว่าป้าละแมนั้นจะยืนนวดแขนทั้งสองข้างไปพร้อมๆกัน ผมก็เลยถามไปว่า นั่นป้าละแมเป็นอะไรเหรอครับ ถึงได้ยืนนวดแขนตัวเองอยู่แบบนั้น ป้าละแมไปแอบยกของหนักมาเหรอ ป้าละแมจึงบอกว่า ค่ะคุณเต้ พอดีว่าป้าไปย้ายตู้เสื้อผ้าในห้องของป้ามาน่ะ มันหนักมากๆเลย ป้าจึงรู้สึกเมื่อยแขนนะคะ ผมจึงบอกป้าว่า เอ้า และทำไมป้าไม่ให้ผมไปช่วยล่ะครับ ตู้เสื้อผ้ามันหนักอยู่แล้ว เดี๋ยวเกิดป้าละแมเกิดยกตู้ผิดพลาดขึ้นมา มันจะไม่ดีได้นะครับ ป้าละแมจึงบอกว่า อุ๊ย ป้ารู้สึกเกรงใจคุณเต้นะคะ ก็เลยไม่กล้าจะเรียกให้มาช่วย งั้นป้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วป้าละแมก็เดินไปเก็บกวาดตามจุดต่างๆของบ้าน ป้าละแมนั้นทำงานบ้านไปพร้อมๆกับนวดแขนตัวเองไปด้วย ผมก็นึกสงสาร เมื่อผมกินอาหารเสร็จ ผมเดินไปบอกป้าละแมว่า เดี๋ยวผมจะออกไปที่ตัวเมืองซะหน่อยนะป้า ยังไงฝากป้าดูแลบ้านให้ดีด้วยล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะคะป้า แล้วป้าละแมก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้ผม ผมก็เดินไปที่รถ แล้วก็ขับไปในตัวเมือง ผมได้ไปเดินห้าง แล้วก็มาเจอบางอย่าง มันคือเครื่องนวดแบบแท่งมือ ชนิดสั่น ผมก็เลยซื้อไปฝากป้าละแม ป้าละแมก็เลยถามว่า นี่มันคืออะไรคะ คุณเต้ แล้วคุณเต้ซื้อมาให้ป้าทำไมเหรอคะ ผมก็ยิ้มและบอกว่า พอดีว่าผมเห็นป้าละแมรู้สึกไม่เมื่อยอยู่น่ะ ผมก็เลยซื้อมาฝากป้า ป้ารับไปสิ จะได้ไม่ต้องมานวดให้มันเหนื่อยแรง ใช้เครื่องนวดแบบนี้แหละ ดีแล้วนะป้า ป้าละแมถามว่า แล้วคุณเต้จะหักเงินเดือนของป้าหรือเปล่าคะ จริงๆป้าก็นวดให้ตัวเองได้อยู่แล้วนี่ ผมก็เลยตอบไปว่า ไม่หรอกครับป้า ผมไม่ใช่คนใจร้ายอะไรขนาดนั้น ป้าละแมไปพักเถอะครับ แล้วก็เอาเจ้าเครื่องนวดเนี้ยไปนวดด้วย ป้าจะได้รู้สึกสบายๆขึ้นไง ป้าละแมยิ้มให้ผมก่อนจะรับเครื่องนวดไป แล้วก็เข้าห้องไปเลยครับ ผมก็มานั่งเตรียมเอกสารเพื่อจะส่งไปที่บริษัท เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ป้าละแมได้เดินมาหาผมด้วยท่าทีแปลกๆ ผมจึงเอ่ยถามไปว่า ป้าครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมเดินมาแบบนั้นล่ะ มีอะไรหรือเปล่า ป้าละแมจึงบอกว่า คุณเต้ คุณเต้ช่วยป้าหน่อยสิคะ ไอ้เครื่องนวดของคุณเต้น่ะ มันเข้าไปอะค่ะ ป้าทำยังไงก็เอาไม่ออกนะคะ ผมก็งง เครื่องนวดมันเข้าไปที่ไหนเหรอครับ ยังไงเหรอป้า ผมไม่เข้าใจ เครื่องอะมันออกจะพอดีกับมือแบบนั้น แล้วมันจะเข้าไปได้ยังไงล่ะป้า ป้าละแมนั่งลง และให้ผมดู แล้วก็บอกว่า นี่นะคะคุณเต้ มันอยู่ข้างในนี้ค่ะ คุณเต้ช่วยดึงมันออกมาหน่อยสิคะ เมื่อผมเห็นผมก็ตกใจแล้วบอกว่า นี่ป้าละแม ป้าเล่นอะไรของป้าเนี่ย นี่มันเครื่องนวดตัว ทำไมป้าเอาไปนวดตรงนั้นล่ะ ป้าใช้ผิดวิธีนะเนี่ย ป้าละแมจึงบอกว่า จริงๆป้าก็นวดตามที่คุณเต้บอกนั่นแหละค่ะ แต่ป้านวดไปเรื่อยๆ การสั่นแบบเนี้ยมันน่าจะดีกับป้าน่ะ ป้าก็เลยทำแบบอย่างที่คุณเต้เห็นนี่แหละค่ะ ผมนี่อึ้งไปเลยครับ มือของผมนี่กุมขมับเลยครับ ป้าละแม ป้าเล่นอะไรเนี่ย เล่นแปลกๆ มามา เดี๋ยวผมจะดึงออกให้ แล้วป้าก็อย่าไปใช้ผิดประเภทอย่างนี้อีกนะ ป้าละแมก็เลยยิ้มแห้งๆ แต่ป้าก็ว่ามันก็เพลินดีนะคะคุณเต้ แต่ต่อจากนี้ไปป้าคงไม่กล้าทำอีกแล้วค่ะ ป้าเข็ดไปอีกนานเลยแหละ เมื่อป้าละแมพูดจบ ผมก็ช่วยดึงไอ้เครื่องนวดนั้นออกมาอย่างช้าๆ เมื่อเอาออกมาแล้วผมก็บอกได้ว่า อ่ะ นี่ป้า ผมเอาออกมาให้แล้ว แล้วก็เอาไปล้างให้ดีนะป้า มันเหนียวเหนียวมืออะ เหนียวมือผมไปหมดเลย แล้วป้าละแมก็รีบรับเอาไป หลังจากนั้นมาก็ไม่กล้าใช้แบบผิดๆอีก ผมก็เลยไม่ต้องทำอย่างนั้นให้ป้าละแมอีกแล้ว และเมื่องานเหมืองตรงนั้นผมทำเสร็จแล้ว ผมก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของผม ผมกับป้าละแมเราก็จากกันด้วยดี แล้วก็เก็บทุกอย่างเอาไว้ในความทรงจำดีๆ และเอาไว้ในใจตลอดไปด้วยครับ